สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC วันนี้เรามาที่เกาะเสม็ดเลยนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดทรายแก้วนะครับ จะเห็นว่ามีทั้งชาวต่างประเทศและชาวไทยเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะเขาถือว่าเป็นหาดทรายที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะเสม็ดนะฮะซึ่งจริงมันมีหลายหาด แต่หาดนี้ก็เป็นหาดที่คนนิยมมามากที่สุด ทรายจะสะอาดสีขาวนะครับ น้ำก็ใสสะอาด นางแบบก็สวยนะครับ นางแบบของเรานี่เที่ยวรอบโลกรอบประเทศเลยนะฮะวันนี้มาหาดทรายแก้วนะที่เกาะเสม็ดอันนี้เราจะฉายบรรยากาศรอบๆให้เห็นนะครับ เกาะเสม็ดนี่เดินทางง่ายนะฮะมาที่ท่าเรือเสียเงิน คนละไปกลับคนละ120เฉลี่ย60 บาทขาหนึ่งแล้วก็จอดรถถ้าไม่ค้างคืนก็50 บาท ค้างคืนก็100แล้วพอขึ้นมาถึงตัวเกาะเสม็ดก็จะมีรถสองแถวพามาที่หาดทรายแก้ว20 บาทคนละ20นะครับ วันนี้เรามาถึงตรงนี้นี่ถือว่าเกาะเสม็ดเสร็จไปแล้ว <laughs> เขาบอกเสร็จทุกราย แต่เรานี่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วคือเสร็จนี่ไปเที่ยวมาทั่วแล้วนะครับ ทั่วระยอง วันนี้มาเกาะเสม็ดตรงหาดทรายแก้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สดชื่นนะริมทะเลที่สวยแห่งหนึ่งของประเทศไทย และเป็นที่ใฝ่ฝันของบุรุษและสตรี <laughs> หลาย ๆ ท่านอยากมาเที่ยวกันนะมีหนังหลายเรื่องก็มาถ่ายที่เกาะเสม็ดวัยรุ่นก็มานะฮะบนเกาะเสม็ดนี้ถ้าใครจะเหมารถเที่ยวก็ได้นะฮะเป็นคันต้องไปคุยกับเขาแต่มอเตอร์ไซค์นี่รู้สึกจะชั่วโมงละ100นะครับ มีให้เช่าใครที่ขับมอเตอร์ไซค์เป็นก็ไปขับมอเตอร์ไซค์ครับในจุดนี้เราจะไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปจุดต่างๆอีกนะครับ